สวัสดีครับ ภาคภูมิเดชหัสดินนะครับ หรือว่ารู้จักกันในนามเพจหมอแล็บแพนด้าครับ ปัจจุบันนี้ก็เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพเรียนป.เอกอยู่ครับผม ก็ขอเชิญชวนนะครับ ทุกท่านที่สนใจที่จะเรียนต่อนะครับ มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพนะครับ เป็นมหาวิทยาลัยที่มีคุณภาพครับ แล้วก็ให้หลาย ๆ อย่างกับเรา ไม่ว่าจะเป็นคุณค่าในการใช้ชีวิต ให้ทางด้านวิชาการ ให้หลาย ๆ มิติครบเลยครับ ก็อยากที่จะเรียนเชิญทุกคนมาเรียนด้วยกันครับ มาเป็นศิษย์ของนอร์ทกรุงเทพด้วยกันนะครับ ตอนนี้ก็มีคนติดตามเพจประมาณ 3 ล้านกว่านะครับ ก็มีเยาวชนวัยรุ่นเยอะมากพอสมควรเลยนะครับ ก็อยากที่จะเชิญชวนทุกคนนะครับสร้างประโยชน์ให้กับประเทศชาติของเราตอบแทนสังคมเหมือนที่หมอแล็บทำนี่แหละครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากที่จะศึกษาต่อในสถานศึกษาที่มีคุณภาพนะครับ ก็แนะนำมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพครับ